สวัสดีครับ มาตามสัญญาไว้ แนะนำนักวิ่งนะครับ ขวัญใจผมตอนนี้เลยนะฮะ Jakob หรือ Jakob Ingebrigtsen นะครับจากทีม Ingebrigtsen พี่น้อง Ingebrigtsen นะครับ จากประเทศนอร์เวย์นะฮะดูแล โดยคุณพ่อ นะฮะคุณพ่อเป็นโค้ชนะครับสุดยอดคุณพ่อเลยพี่น้อง7คนนะฮะนะครับคริสโตเฟอร์คนนี้ไม่ได้วิ่งนะครับตามด้วย เฮนริกนะครับเฮนริกฟิลิปนะฮะมาร์ตินนะครับ Jakob เป็นคนที่5น้องสาวอินกริดนะครับแล้วก็วิลเลียมนะฮะคนสุดท้องนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหบ้านนี้อบอุ่นนะฮะพี่น้อง7คนนะครับโอ้โห ใครคุ้นเคยนะฮะกับ3พี่น้องคนนี้นะครับ ใครที่ดู Ineos 159 จะเห็นนะครับนักวิ่งคนหนึ่งที่มีหนวดยิ้มยิ้มทรงผมวินเทจนะฮะแล้ว อีก2คนหน้าตาหล่อๆนี่แหละครับตระกูล Ingebrigtsen นะฮะแล้วสุดยอดมากเลยนะครับ บินตรงจากโดฮานะฮะเพิ่งวิ่งชิงแชมป์โลกเสร็จนะฮะก็บินตรงไปออสเตรียเลยฮะนะครับไม่ต้องวอร์มอะไรเลยต่อเลยครับ เป็น pacer ให้นะครับกับ Eliud Kipchoge ทำลาย สถิติเป็นมนุษย์คนแรกที่วิ่งมาระยะมาราธอนได้ต่ำกว่า2ชั่วโมงนะฮะ Jakob เป็นนักวิ่งเป็น pacer ที่อายุน้อยที่สุดในวันนั้นนะครับอายุตอนนั้นเขาเพิ่ง18เองนะฮะนะครับวิ่ง pacer ให้เอเลียตนะครับ Jakob นะฮะเกิดวันที่19นะครับกันยา2000นะครับอายุเท่ากันเลยกับลูกชายผมนะฮะอายุน้อยกว่าลูกชายผมเดือนนะฮะ ปีนี้ฮอตมากเลยครับถ้าเทียบกับกีฬาฟุตบอลตอนนี้เขาเหมือนกับ คีราน เอ็มบัปเป้หรือ จาดอนซานโชเลยนะครับ สุดยอดนะฮะอายุ19ทำลายสถิติไปแล้ว2รายการปีนี้นะครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะฮะ ระยะ800เมตร 1,500 เมตร แต่ก่อนเนี่ยผม คือไม่ได้วิ่งนะฮะผมเป็นนักกีฬาลานทุ่มค้อน แต่ผมให้ความสนใจ กีฬากรีฑาตอนสมัยอยู่อังกฤษ ยุค 80 ไม่มีใครไม่รู้จัก 3 ทหารเสือของ สหราชอาณาจักร เซบาสเตียนโคซึ่งตอนนี้เป็นลอร์ดโคนะครับสตีฟโอเวต สตีฟแครม สุดยอด 3S ของ ระยะ นะครับระยะกลางที่เราเรียกกันว่า800เมตร 1,500 เมตรหรือ1ไมล์สมัยก่อนนะครับ ขับเคี่ยวกัน ทุกวันนี้ก็นี่แหละครับ ตอนนี้มีดาวรุ่งดวงใหม่ เขาแซงพี่ๆเขาไปแล้วนะฮะปีนี้นะครับ เขาวิ่ง 5K นะครับที่นอร์เวย์เขาทำลายสถิติของนอร์เวย์ไปนะฮะทำลายสถิติของชาติเขานะฮะที่บ้านเขา
Begynner på 250 meter igjen nå for Jakob Ingebrigtsen.
นะครับ ด้วยเวลา นะครับ
Han har vært ute i 13.05 der.
13 นาที 28 นะครับ
Så er det 150 meter
ทำลายสถิติของนอร์เวย์นะฮะนี่เป็นถนนนะครับที่
igjen nå.
Stavanger นะฮะ
Kan bli norsk bestenotering,
2020 นะฮะปีนี้นี่เองนะครับ
for denne avslutningen er enormt sterkt.
แล้ว ก็
Han har løpt
ต่อมานะฮะไปวิ่งที่โมนาโค
fortere og fortere og fortere.
นะครับ
13.20 der, 17 sekunder på seg til å sette norsk bestenotering.
สถิติเนี่ยต้องแยกกันนะฮะเพราะว่า 5K เนี่ยจะมีถนนแล้วก็ บนลู่นะฮะ ที่โมนาโคนะครับต่อจากวิ่ง 5K แล้วเนี่
13.25. Kommer han under 13.30?
ยเขา
Er på håret, gir han 13.29.
เข้าที่ 2 ก็จริง กับ คู่ปรับตลอดกาลตอนนี้คือรุ่นพี่นะฮะจากเคนยาเนี่ยก็คือทิโมธีเชริออตนะฮะ
Ny norsk bestenotering.
ทิโมธีเข้าที่ 1 ก็จริง แต่จะเห็นถ้าใครติดตามดูนะฮะตอนนี้คือ Diamond League เริ่มแล้วนะครับก็คือเป็นลีกของกรีฑาโลกนะครับและโดยเฉพาะทางด้านยุโรปนะครับหลังจากโควิดปลดโควิดเขาแข่งกันแล้วนะครับ โมนาโคเพิ่งจบไปและที่สต็อกโฮล์มก็เพิ่งจบไปก็เข้าที่ 2 เหมือนกันนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับ Jakobยังตามทิโมธีอยู่นะฮะ Jakobนะฮะจบที่โมนาโคเนี่ย 1,500 เมตร3นาที28วิจุด68นะครับ สำคัญตรงไหน ทำลายสถิติของเซอร์โมครับ เป็นสถิติของยุโรปนะฮะเร็วที่สุดในยุโรปนะฮะเซอร์โมทำไว้เมื่อปี 2013 เนี่ย3นาที 28.81 Jakob 3นาที 28.68 ครับ เร็วกว่าเซอร์โมแล้วเขาก็พูดกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเด็กคนนี้ เยาวชนอยู่เลยนะครับและเวลานั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นเวลาสถิติโลกของเยาวชนด้วย อายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับเป็นสถิติโลก 1,500 เมตรนะครับ Jakobนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังวิ่ง 3,000 ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็วิ่ง 5,000 ด้วยนะครับ3พี่น้องนะครับ เฮนริก นี่สถิติเขานะฮะไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เฮนริกนะครับ 1,500 3,000 นะฮะแล้วก็ 5,000 นะครับ นะฮะ ฟิลิปนะฮะฟิลิปนี่ดีกรีเหรียญทองแดง นะครับชิงแชมป์โลกนะฮะ cross country นะครับ cross country ก็จะเป็นลักษณะวิ่ง ใน ไม่ใช่ trail นะฮะแต่ก็จะเป็น วิ่งอาจจะมีถนนแล้วก็ปนกับ ทางเดินมีสนามหญ้าอะไรด้วยนะฮะนะครับนะฮะนะครับ แล้วก็มาJakobนี่สถิติของJakobนะครับ ร้อนแรงมากครับปีนี้นะฮะเมื่อเทียบกับขออนุญาตนะฮะเทียบกับสถิติของไทยเรานะครับ 1,500 เมตร นะครับ 1,500 เมตรของไทยนะฮะ นะครับของสุภาพบุรุษนะฮะผมขอเน้นที่สุภาพบุรุษนะขออนุญาตนะครับ3นาที46นะฮะ.16นะครับทำที่จาการ์ตานะฮะนะครับคุณเชือนศรีจุดานุนะครับ ส่วน800เมตรก็เช่นเดียวกันนะครับนักวิ่งคนเดิมนะคุณเชือนศรีจุดานุนะครับ800เมตรนี่1นาที 48.48นะฮะที่เชียงใหม่นะครับ ปี38เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น สถิติตรงนี้เนี่ยนะครับ เอามาไว้เพื่อที่จะให้ดูกันนะครับว่า ของไทยเราหรือแม้ของอาเซียนนะฮะของเอเชียเลยนะฮะเอเชียเนี่ย 1,500 เมตรนะครับ3นาที 29.14นะฮะโดยราชิดแรมซี่นะฮะชาวบาเรนนะครับ ทำไว้เอเชียนเกมนะฮะ2006นะครับปี 2006 เพราะฉะนั้นน้องๆเยาวชนนะครับ อาจจะไม่มีข้อมูลตรงนี้แล้วสื่อประเทศไทยนะครับก็ไม่นำเสนออะไรเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรีฑา ซึ่งเป็นสมาคมที่เคยเป็นเจ้าของเอเชียเลยในเหรียญนะครับระดับเอเชียนเกมซีเกมเนี่ยเราเจ้าเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่ารอบ ที่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะโหเสียนะครับให้กับ เวียดนาม อินโดซึ่งตอนนี้ในเวียดนามนี่มาแรงมากเลยนะครับนะฮะ แต่สมัยก่อนนี่เรากินขาดเลยนะครับ100เมตร110เมตรข้ามรั้วนะครับ400เมตร800เมตร 1,500 เมตรนะฮะ ตอนหลังนี่เราโอ้โหนะฮะเราต้องกลับมานะครับ ผมอยากให้สื่อเนี่ยนะฮะ ให้ความสนใจตรงนี้ด้วยไม่ใช่ไปแต่ฟุตบอลซึ่ง ไปไม่ถึงหรอกครับดวงดาวนะฮะปัจจัยมันเยอะมากนะครับดูตัวอย่าง สมรักคำสิงห์นะฮะกีฬาบุคคลมวยเนี่ยคนเดียวต้องไปสู้กับนะฮะไอ้11คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่11คนครับนะฮะสตาฟโค้ชต่ออะไรต่ออะไรด้วยนะฮะมันปัจจัยมันเยอะนะครับโอเควอลเลย์บอลได้อยู่แต่นั่นมันแค่เล็กๆนะฮะทีม6คนมันนะฮะ แต่เราก็ไปถึงตรงนั้น ไปถึงได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่พูดถึงเนี่ยเหรียญทองมันต้องกีฬาบุคคลครับ ดูอย่างกอล์ฟนะฮะ มือหนึ่งของโลกสุภาพสตรีเราไปมาแล้วครับแตะมาแล้วโมริยะนะครับ นะฮะน้องเมย์นะฮะจุฑานุกาลไปมาแล้ว ธงชัยใจดีนะครับถาวรวิรจันทร์นะครับประหยัดมากแสงนักกอล์ฟนี่ตอนนี้นี่ทั่วโลกให้ความยอมรับ กีฬาบุคคลครับนะฮะนะครับ ผมเชื่อได้เลย โทนี่เพนนะครับคีเรน นะฮะ นักวิ่งสุภาพสตรีนะครับอย่างคุณสมัยก่อนคุณเจนนะครับก็ยังวิ่งอยู่นะฮะผมบอกได้เลย ให้การสนับสนุน มาแน่นอนครับยังไงเนี่ยนะฮะกีฬาบุคคลเนี่ยมัน work กว่า นะครับ สิงคโปร์ เลิกฝันแล้วครับที่จะสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติเขาให้ไปบอลโลกเขาไปสนับสนุนใครครับเจสันสกูลิงครับ ชนะไมเคิลเฟลป์ครับ ดูสิครับนะฮะของเรานี่มัวแต่ไปตะบี้ตะบันกับทีม นะครับขอไม่พูดละ <laughs> โอ้ก็ดีมี warning แล้วฮะมีแม่เอามาแล้วฮะมาโอ้โหนะฮะห้ามบ่นห้ามบ่นอย่าบ่นเยอะนะฮะโอ้โหมีเตือนมีเตือน <laughs> นะครับ ผม นำมาเสนอตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะ เป็นตัวอย่าง แล้วก็ผมมี น้องๆทีม ไม่ใช่ทีมฮะ จากโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับที่มา ใช้บริการแล้วก็มาปรึกษาด้วยนะครับผมก็เนี่ยนะฮะแบบบ้านๆแต่ผมอาศัยว่าผม ให้ความสนใจแล้วผมหาข้อมูล และผมเป็นคนที่ชอบดูกีฬา นะฮะถามว่าผม ทีวีผมดูอะไรส่วนใหญ่ผมดูกีฬาครับนะฮะ ข่าวสารผมดูกีฬา นะครับเป็นหลัก เพื่อจะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับสถิติต่างๆมีไว้เนี่ยอย่างชบุตรเนี่ยวิ่งเนี่ยนะครับแน่นอนตัวเลขสถิติสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น ยังมีถามกันมาเช่นกันนะฮะอ้าวนะฮะ ฮาล์ฟมาราธอนของไทย นะฮะสถิติตอนนี้นะครับคุณณัฐวุฒิอินนุ่มนะฮะ1ชั่วโมง5นาที19วินะฮะเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลยนะครับนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นที่บางแสนนะครับ ส่วนของคุณสุภาพสตรีนะฮะสถิตินี้ยังอยู่นะครับคุณเจนวงวรโชตินะครับ1ชั่วโมง15นาที24วินะฮะ2557น้องๆเยาวชนนี่แหละครับเป้าหมาย นี่แหละครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึง1ชั่วโมง15วิ 24 นะครับดูอย่างJakob Ingebrigtsenนะครับเขายังทำได้เราก็ทำได้ มีพี่ๆนั่นแหละครับนี่เลยมาตรฐานนะฮะมาตรฐาน ของยุโรปเขามีแล้วนั่นแหละครับJakobทำไว้นะครับ แต่เราก็มาดูรุ่นพี่ซ้อมยังไงนะครับ นะฮะผู้ฝึกสอนก็ช่วยได้ มาราธอนโทนี่เพนครับนะฮะ2ชั่วโมง16นะครับนาที59วิ2561นะครับที่ทำไว้นะฮะน่าจะเป็นที่เอเชียนเกมหรือเปล่าครับนะฮะ ส่วนสุภาพสตรีก็เช่นเดียวกันนะครับคุณเจนะครับวงวรโชตินะครับ2ชั่วโมง40นาที40วินะฮะ2557เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะส่วนอันนี้มีถามมาเหมือนกันนะฮะผมเพราะว่าผมมีคลิปที่ว่า1ไมล์นะฮะผมติดไว้นะฮะตอนนั้นนะครับ มาตอบตรงนี้นะฮะนานหน่อยนะครับสถิติโลก1ไมล์นะครับ 1,600 เมตรเนี่ยนะครับ ทำโดยนักวิ่งโมร็อกโกนะฮะฮิชัมเอลกูราชนะครับ นะฮะ3นาที43วินะฮะ.13นะครับทำไว้โอ้โหตั้งแต่ปี 1999 นะฮะที่กรุงโรมนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจนะฮะนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่วิ่งกันตอนนี้ก็คือฮาล์ฟมาราธอนนะฮะนะครับที่นั่นกันนะฮะที่สนใจกันส่วนอ้าวสถิติของไทยเรานะฮะถนนนะครับ ถนน 5K เนี่ยนะฮะ 5K สถิตินะครับ ของJakobเนี่ยนะฮะที่เขาทำไว้นะฮะ 5K บนถนน13นาที28วินะฮะบนถนนส่วนบนลู่เนี่ยเขาทำไว้13นาที2วินะครับ.03สถิติยุโรปนะฮะนะครับ12นาที49.71ทำโดยโมฮัมเหม็ดมูรัตนะฮะชาวเบลเยียมนะฮะน่าจะโอนสัญชาตินะครับ ทำไว้เมื่อปี 2000 นะครับ ส่วนของไทยนะฮะ ก็ 5K นะฮะ 5K นี่อาจจะถูกทำลายไปแล้วนะครับแต่นี่ผมดึงข้อมูลนี้มาจากของสมาคมนะฮะของสมาคมกีฬานะฮะ มี ใครที่มีสถิติใหม่นี่ แจ้งมาด้วยกันแล้วกันนะฮะ ของผมนี่นะฮะของสถิติไทย 5K เนี่ยนะครับคุณบุญถึงนะฮะศรีสังนะครับ ตั้งแต่ปี 48 นะครับ ทำที่อิสเมียนะฮะเวลา14นาที10วินะฮะ.56นะครับของคุณสุภาพสตรีนี่คุณพัชรีชัยทองศรีนะครับทำที่ฮานอยนะฮะเวลา17นาที9วินาที นะฮะ.59นะครับอันนั้นเป็น 5K ซึ่งอาจจะ ยังอยู่นะฮะเอา 5K นี่นะฮะนะครับ 5K นะฮะถ้าใคร มีข้อมูลนะฮะล่าสุดนี่รบกวนแจ้งด้วยกันแล้วกันนะฮะเพราะผมพยายามผมดึงมาคร่าวๆนะฮะ ส่วน 1,500 เมตรกลับไปที่ 1,500 เมตรนะครับสถิติของอาเซียนนะฮะ เอเชียโทษไม่ให้ของอาเซียนนะฮะของเอเชียนะฮะ 1,500 เมตรนะฮะราชิด แรมซี่นะฮะชาวบาเรนนะฮะทำไว้เมื่อปี 2006 เลยนะครับ3นาที29วิ.14นะครับนะฮะ ก็อยากจะให้ดู อาเซียนเป็นหลักนะครับเราค่อยๆก้าวไปก่อนสถิติไทยสถิติอาเซียน แล้วสถิติเอเชียนะครับของยุโรปของโลกก็อย่าเพิ่งไปมองถึงเราแค่ดูตรงอาเซียนก่อน นะครับ อยากจะให้คิดเหมือนกับไทเกอร์วูดส์เนี่ยนะฮะที่เขาตีกอล์ฟเนี่ยเขามีเป้าหมายแล้ว นะฮะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงสถิติของไทเกอร์ก็คืออยากจะทำลายสถิติของแจ็คนิคลอสนะครับชนะเมเจอร์ให้ได้18ครั้งไทเกอร์ทำไปแล้วเนี่ยตอนนี้15ก็ลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะทำได้ไหมแต่ ข้อมูลอันนี้หรือ message นะฮะที่อยากจะฝากไปถึงน้องๆนะฮะเยาวชนโดยเฉพาะ โรงเรียนกีฬาทุกชนิด ศึกษาหาข้อมูลนะครับนอกจากฝึกซ้อมแล้วเนี่ยบางทีเรา มีเป้าหมายหน่อย เรามีตัวเลขคือไม่ใช่ไม่ต้องไปพึ่งโค้ชอย่างเดียวเรามีตัวเลขอย่างวิ่ง400เมตรน้องที่วิ่ง400เมตรน้องที่วิ่ง 1,500 เมตรเนี่ย 1,500 ที่ นะครับ400 เมตรที่มาปรึกษาที่มาคุยกันเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วผมก็แนะนำไปโภชนาการเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับมาม่าน้องกินมาม่าข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ไม่ work แน่นอนนะครับ ก็บอกไปแล้วนะฮะ เนี่ยในขอนแก่นเนี่ยนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเนี่ยสาเหตุที่ผมมาทำ vlog นี้เนี่ยคลิปวันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีมาคุยกับผมคุณพ่อ แล้วก็เป็นโค้ชด้วยนะครับมาคุยเนี่ยผมก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้ ตัวเลข ผมก็ได้แค่นี้นะครับ แต่ มีข้อมูลนะครับส่วนเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรก็ไปนั่นแหละครับตามนั้นแต่นี่แหละครับเป้าหมายตัวเลขสถิติ มีไว้ทราบไว้เราจะได้รู้เริ่มจากสถิติของเรานะฮะเราทำได้ นะเท่าไหร่พยายามเอาชนะตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปไกลแต่นั่นคือมีไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าทราบว่า นะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะแล้วก็ ดูแลสุขภาพมันดีๆด้วยนะฮะ อย่าฝืน ถ้าเจ็บก็พักฟังร่างกายเราด้วยนะครับฟัง โค้ชฟังครูนะครับ และ เป็นกำลังใจให้ถึงแม้ว่าจะไม่มีสื่อแต่ผมขออนุญาตเป็นสื่อให้ก็แล้วกันเนี่ยมีข่าวอะไรมานะครับนะฮะโดยเฉพาะน้องๆนะฮะมีกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬามหาลัยแห่งชาติกีฬาแห่งชาติกีฬากองทัพ ซึ่งสื่อ ไม่เคยมี อะไรเลยนอกจาก พอเขาแข่งกันทีโอ้โหยังกับพายุไต้ฝุ่นผมก็นำข่าวแล้วพอรายการเขาจบก็หายไป ไม่มีมาติดตามไม่มีมาอะไรเลยนี่คือสื่อประเทศไทยครับนะฮะโดยเฉพาะสื่อกีฬานี่ นะครับผมอยากจะให้ปรับปรุงกันหน่อยนะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ผมว่าปีหน้านี้และในช่วงนี้นะครับน่าจะมีสถิติโลกเกิดขึ้น อีกเยอะเลย นะครับนักวิ่งวิ่งเร็วกันมากขึ้น และก็ น้องๆก็เช่นกัน นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับ เป็นเมสเสจเล็กๆน้อยๆนะฮะเอาตัวอย่างเนี่ยครับJakob Ingebrigtsenและทีม Ingebrigtsenนะครับมาเป็นตัวอย่างให้กับ น้องๆเยาวชนและใครที่สนใจนะครับก็เอาไป ดูได้นะครับ นะฮะ วันนี้อย่าลืมนะครับ subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่ง นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามและพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ